หาเงินเองแม้เรียนเมืองนอก สามใบเถา ไมค์ ภิรมย์พร ต้องบอกว่าสวยจริงๆ สำหรับบุตรสาวทั้งสามคนของนักร้องขวัญใจประชาชน อย่างไมค์ ภิรมย์พร กับน้องเมย์เมวดีพินทปกัง น้องแกมมี่กาญจนาพินทปกัง และน้องมิ้วพรพิมลพินทปกัง ที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยเพียงอย่างเดียว แต่เรื่องความฉลาดและตั้งใจเรียนนี้บอกเลยว่าไม่แพ้เรื่องความสวยเลยจริงๆ เพราะน้องเมย์และน้องแกรมมี่ บุตรสาวไมค์ ภิรมย์พร นั้นเอาจริงเอาจังกับเรื่องการเรียนมากๆโดยทั้งคู่เมื่อจบม สาม แล้วก็ไปเรียนต่อที่แคนาดา โดยเรียนเกี่ยวกับการบริหารทั้งคู่ นอกจากนั้นแล้วทั้งคู่ยังบอกว่าให้คุณพ่อไมค์ ภิรมย์พร ส่งตังมาให้แค่ค่าเทอมเท่านั้น เพราะว่าค่ากินค่าอยู่นั้นทั้งคู่จะหางานพิเศษตามร้านอาหารอย่างพนักงานเสิร์ฟ ล้างจานในร้านอาหาร เพื่อหาตังใช้กันเอง นี่แหละบุตรกตัญญูสวยเก่งติดดินที่แท้จริงด้านน้องแกมมี่กาญจนาพินทปกัง ก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะบริหารของ University of British Columbia ในประเทศแคนาดาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังคว้าเกียรตินิยมมาให้คุณพ่อได้ชื่นใจอีกด้วยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ ไมค์ ภิรมย์พร ยอมใจอ่อนพาบุตรสาวมาเปิดตัวออกทีวีเป็นครั้งแรก ก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อย บุตรสาวทั้งสองคนก็ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากๆหลังพี่ไมค์พาน้องๆมาออกรายการ ที่จริงเขาก็เพิ่งมาเปิดตัวในรายการนี้เป็นครั้งแรก พอก็โตแล้วรับรู้เรื่องภายนอกได้แล้ว ก็ธรรมดาต้องให้เขาเรียนรู้ ทุกคนก็ชมว่าบุตรสาวน่ารักแล้วก็เก่ง ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับ พอเรียนจบมาตอนนี้มุ่งมั่นทำงาน หาประสบการณ์ แล้วก็อยากมีกิจการของตัวเองในอนาคต ซึ่งก็วางแผนอยากจะช่วยคุณพ่อซึ่งตัวเขาเองก็พูดเสมอว่าเขาห่วงพ่อ ส่วนคนที่สองเดือนมิถุนายนนี้ถึงจะเรียนจบ พี่ก็จะไปงานรับปริญญาที่ประเทศแคนาดา น้องสองคนเรียนที่ประเทศแคนาดาครับ ตอนที่เขามาขอไปเรียน คือคนโตน้องเมย์ ตอนนั้นอยู่ม สี่ แล้วเขาต้องออกกลางคัน เพราะว่าคนที่สอง น้องแกมมี่จบม สาม เขาขอไปพร้อมกัน ขอดรอปหนึ่งปีก็ได้ เพราะว่าเขาอยากไป อยากไปศึกษาที่นู่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งเขาเองก็มีครูที่ตอนนั้นเขาไปเรียนพิเศษ เขาก็แนะนำว่าคุณพ่อไม่อยากให้ไปเรียนที่ต่างประเทศหรอ เขาก็เกิดอยากจะไป แล้วคงจะเรียนรู้จากครูที่เล่าให้ฟัง ก็หาความรู้ อยากโต อยากใช้ชีวิต อยากชดเชยที่พ่อไม่ได้เรียนสูงๆ บุตรก็เลยอยากมีการศึกษา แล้วในอนาคตอยากทำงานมาดูแลพ่อกับแม่ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ตัวพี่เองต้องทำงานหนักมากขึ้นไหม ไมค์เผยว่าใช่ครับ ก็บอกเขาเลยว่าถ้าไปก็มีไปได้แค่ครั้งเดียว คือถ้าไปแล้วอยู่ไม่ได้กลับมาก็คือหมดสิทธิ์ที่จะได้ไปอีกแล้ว เพราะพ่อไม่ใช่คนมีตังอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าบุตรอยากไป พ่อจะกัดฟันทำงานหาตังเพื่อส่งให้เล่าเรียน เขาก็ตัดสินใจไป ก็ปล่อยเขาไปสองคนพี่น้อง ก็เดินทางไปกันเองสองคนพี่น้อง พอถึงแคนาดาปุ๊บ ต่างคนต่างก็แยกไปอยู่กับ host บ้านฝรั่งต่างคนต่างไป น้องๆเองก็ทำงานพิเศษเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อด้วย ต้องยอมรับว่าบุตรเก่ง พ่อชื่นชม บุตรเป็นคนขยันมีความมุมานะแล้วก็ตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างคือด้วยจิตใจเข้มแข็ง ไม่ใช่ไปแล้วอยู่แบบคุณหนู ทุกอย่างก็ต้องดิ้นรน ก็ทำงานที่ร้านอาหารไทย เสิร์ฟอาหาร แล้วแต่เขาที่อยากทำจนเขามีประสบการณ์ เขาแกร่ง ทุกวันนี้คนโตเรียนจบแล้วก็ยังทำอยู่ เขาทำงานสองที่ คือทำงานกับออฟฟิศแห่งหนึ่ง พอเลิกแล้วเขาก็ไปทำงานที่ร้านอาหารต่อ เพราะว่าทางเจ้าของร้านอาหารเขาอยากให้บุตรกลับไปทำงานต่อ เขาก็บอกว่าอยากจะทำ คือเขาก็คิดแล้วว่าอยากจะเก็บตังค์ซื้ออพาร์ตเมนต์ที่นั่นด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง แต่ตอนนี้พี่บอกน้องแกมมี่ว่าไม่ต้องทำงานเพราะว่าอยากให้เรียนให้จบก่อน เพราะเหลือแค่ไม่กี่เดือน เดี๋ยวมันจะทำให้เราไม่มีเวลาที่จะต้องเรียนอย่างเต็มที่ พอบุตรกลับมาเห็นบุตรเครียดเรื่องการบ้านก็เหนื่อยกัน ก็บอกว่าไม่เป็นไร มุ่งมั่นเรียนให้จบ ส่วนค่าใช้จ่ายพ่อจะคอยส่งให้ คือบุตรพี่ทั้งสองคนนี้ค่อนข้างมัธยัสถ์รู้จักใช้ตังค์ อย่างน้องเมย์พอเรียนจบมาเขาทำงานเก็บตังค์เป็นของตัวเอง บอกว่าจะเอามาใช้ให้พ่อ เราก็บอกว่าไม่ต้องไม่เอา เก็บไว้ใช้เลย เผื่อจะเอาไว้ใช้ซื้อของที่จำเป็น เขาก็บอกพ่อก็ส่งให้บุตรเยอะแล้วนะ พ่อก็บอกว่าไม่ได้ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ของพ่อ หน้าที่ของบุตรก็ต้องวางแผนเรื่องอนาคต คือจะต้องดูแลแม่ ดูแลน้อง อนาคตถ้าเขาจะอยู่นั่นผมก็โอเค แต่จริงๆเขาก็อยากกลับมาช่วยพ่อ แต่เขาขออีกสักพักหนึ่ง ซึ่งถามว่าเขาเองอยากอยู่ เพื่อที่เขาต้องการที่จะทำเรื่อง พี อาร์ เพื่อจะได้เป็นคนที่นั่นด้วย มันก็จะง่ายในเรื่องของการซื้อบ้าน ทำธุรกรรมต่างๆที่นั่นง่ายขึ้น